สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural MSI Gaming Notebook Corsair Doraku และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา itreborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีเมนบอร์ดจะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นชิปเซ็ต Z270 ที่เพิ่งเปิดตัวไปด้วยจากทางค่าย MSI ค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราก็มีรีวิวเมนบอร์ดของ MSI เนี่ยหลายตัวเลยนะ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยจะเป็น Gaming Series ค่ะ ก็คือจะจัดหนักจัดเต็มสเปคเนี่ยโหดมากนะคะ น้องๆหลายๆคนที่ดูเนี่ยก็ถามมันเข้ามาเพียบเลยว่าเฮ้ยพี่ครับ อยากได้สเปคแรงแบบนั้น แต่ว่าราคาไม่ต้องแรงตามเนี่ยมันมีไหม นี่วันนี้ค่ะ itreborn ก็เลยจัดให้เลยนะคะ เป็นตัว Pro Series ค่ะ กับรุ่นนี้เลย MSI Z270 SLI Plus สำหรับตัว Pro Series ของ MSI ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ล่างสุดของเขาแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับซีรีส์อื่นๆค่ะ แต่ว่าเจ้าตัว SLI ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวท็อปสุดในซีรีส์นี้ค่ะอ่ะ มาดูดีไซน์ด้านหน้าตัวกล่องกันก่อนนะคะ มาในโทนสีดำ ดำจริงๆ ไม่มีสีอื่นเจือปนนี่ แล้วก็จะมีเป็นตัวอักษรอย่างนี้ค่ะ บอกชื่อรุ่นนะคะ ให้มันชัดเจนไปเลย หลายๆคนค่ะ อาจจะแบบว่าเฮ้ยชอบให้หน้ากล่องเนี่ยมันมีสีสัน มันมีลวดลายเมนบอร์ดหรือว่ามีหน้าตาเมนบอร์ดแปะมา แต่อย่างเมย์เนี่ยเมย์ว่าอย่างเงี้ยมันดิบดีนะ มันชิคๆดีเมย์ชอบ มาดูด้านหลังกล่องกันบ้างค่ะ ด้านหลังกล่องค่ะ ใครอยากเห็นหน้าตาเมนบอร์ดแต่ไม่เห็นที่หน้ากล่อง มาดูหลังกล่องได้นะคะ ตรงนี้เขามีให้ดูค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดๆ ของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยใส่มาให้เพียบเลยนะคะ ตัวแรกสุดเป็น Lightning USB นะคะ ที่มีเฉพาะในเมนบอร์ดของ MSI เท่านั้นค่ะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะออกแบบ USB 3.1 Gen 2 มาให้มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลเนี่ยเร็วกว่าคนอื่น 2 เท่าเลยนะ ถัดมาเป็นเรื่องของการรองรับทั้ง SLI แล้วก็ Crossfire ค่ะ มี Steel Armor มาให้ด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวสล็อตค่ะ แล้วก็เรื่องของระบบเสียงก็มาพร้อมกับตัว Audio Boost 4 แรมค่ะ ก็มาพร้อมกับตัว DDR4 Boost นะคะ ที่มีการแยกลายวงจรของแรมออกมาอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนค่ะ ลงมาด้านล่างอันนี้นะคะ นี่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเขาอีกเหมือนกัน ก็คือตัว Military Class 5 ค่ะ เป็นการการันตีนะคะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยคงทนแข็งแรงแน่นอนค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะเขาก็มาพร้อมกับตัว Turbo M.2 ค่ะ ตัว Pro Series เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนว่าสเปคมันจะเป็นระดับล่างนะคะ แต่ฟีเจอร์ที่เขาให้มาอย่างที่เห็นจัดเต็มค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมนบอร์ดกันบ้าง และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ นี่มาในโทนสีดำเรียบๆเหมือนกับหน้ากล่องเขาเลยนะ PCB เป็นแบบ4 layer ค่ะ Form Factor เนี่ยเป็นแบบ ATX นะคะ สีของ PCB จะมาในโทนสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ก็ดูสวยงามดีนะคะ ตัดกับตัวนี้เลยลายปริ้นบนตัว cover แล้วก็บน heatsink นะคะ ที่จะออกเป็นสีเทา metallic ค่ะ Socket CPU ค่ะ เป็น LGA 1151 นะคะ รองรับ CPU จากทาง Intel ทั้งตัว Kaby Lake แล้วก็ Skylake เลย ได้ตั้งแต่ Celeron ไปจนถึง i7 ค่ะ ชุดภาคจ่ายไฟ CPU เนี่ยมีมาให้ทั้งหมด 10 เฟส ตัว Heat Sink ของชุดภาคจ่ายไฟ CPU ค่ะ อย่างที่เมย์บอกไปนะคะว่านี่เขาจะมีเป็นลวดลายแบบนี้ค่ะ ทั้งก้อนนี้และก้อนนี้เลย สล็อตแรมมีมาให้ 4 สล็อตค่ะ เป็น DDR4 แบบ Dual Channel นะคะ ความจุสูงสุดจะอยู่ที่ 64 GB bus เนี่ยจะได้ตั้งแต่ 2133 นะ แล้วก็สามารถ overclock ได้จนถึง 3,800 เมกะเฮิรตซ์เลยค่ะ และทุกสล็อตเนี่ยเขาก็จะมีเป็น Steel Armor เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับสล็อตมาด้วย Expansion slot ค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 6 สล็อตนะคะ เป็นสล็อตสั้น X1 เนี่ย 3 สล็อต แล้วก็สล็อตยาว X16 เนี่ยอีก 3 สล็อตค่ะ ความเร็วของแต่ละสล็อตนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ X16 X8 แล้วก็ X4 ค่ะ รองรับการทำงานแบบ multi-card ด้วยนะคะ ทั้ง 2 way SLI แล้วก็ 3 way Crossfire ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะต่อแค่การ์ดเดียว ให้ต่อบนสุดวิ่งเต็ม X16 ค่ะ ต่อ 2 การ์ดนะคะ มันจะวิ่งที่ X8 กับ X8 แล้วก็ถ้าต่อ 3 การ์ดเนี่ยจะเป็น X8 X8 แล้วก็ X4 ค่ะ แล้ว 2 สล็อตนี้นะคะ เขาก็มี Steel Armor มาให้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวสล็อตค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เขายังมี Turbo M.2 เนี่ยมาให้อีก 2 สล็อต ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะใส่ SSD ได้ยาวถึง 110 มิลลิเมตร ส่วนตัวล่างเนี่ยจะยาวสุดที่ 80 มิลลิเมตรค่ะ และตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มี SATA 3.0 มาให้อีก 6 พอร์ต นี่ EC Debug LED เขาก็มีมาให้ค่ะ และตรงนี้ค่ะ เขาก็มี RGB header มาให้นะคะสำหรับต่อไฟ RGB เพิ่มค่ะ ระบบเสียงของเขาค่ะ เขาก็ใช้เป็นชิปเซ็ต Realtek ALC 1220 นะคะ ที่มีเทคโนโลยี Audio Boost 4 ด้วย ตัว capacitor ค่ะ เขาก็ใช้เป็นแบบ Audio Grade เลยนะคะ มีการแยกลายปริ้นออกมาชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์อื่นๆ ให้ดูตรง cover ของ Back IO Panel หน่อยค่ะ นี่เขาก็ระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใน Pro Series ค่ะ และสุดท้าย Back IO Panel พอร์ตแรกสุดจะเป็น PS2 สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ด USB 2.0 มีมาให้ 2 พอร์ตค่ะ พอร์ต DVI-D และตรงนี้ค่ะเป็นตัว Lightning Port ที่เมย์บอกไปนะคะ ก็คือจะเป็น USB 3.1 Gen 2 เขามีมาให้ทั้งแบบ Type A แล้วก็ Type C เลย และ 2 พอร์ตนี้ค่ะ USB 3.1 Gen 1 นะคะ ที่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า VR Boost ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชิปเซตนะคะสำหรับ Control USB อันนี้แยกออกมาต่างหาก เพื่อช่วยให้อุปกรณ์ VR ที่เราเชื่อมต่อเนี่ย มันสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ พอร์ต HDMI มีมาให้ 1 พอร์ต RJ45 USB 3.1 Gen 1 มีมาให้อีก 2 พอร์ตค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็น Audio Jack สำหรับเมนบอร์ดรุ่นนี้ค่ะ เรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็ถือว่าครบครันนะคะ ดีไซน์เองเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ มาในโทนสีดำดูเคร่งขรึมดูสุขุมขนาดนี้ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle กันบ้างนะคะ เซตแรกจะเป็นนี่เลย สมุดชุดคู่มือ Quick Installation Guide และแผ่น DVD Driver Thank you Card ค่ะ สาย SATA ให้มา 2 เส้น ฝาหลัง Back I/O Panel และสุดท้ายเป็นสติกเกอร์สำหรับติดสายเคเบิลค่ะสำหรับประสิทธิภาพของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ย คือถ้าเพื่อนๆนะซื้อไปแล้วไม่ได้จะเอาไปรีดไปเค้นพลังอะไรของมันมากมาย ซื้อไปประกอบแล้วลองเล่นเกมเลยเนี่ย ประสิทธิภาพเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กับเมนบอร์ดรุ่นใหญ่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกำลังมองหาเมนบอร์ด Z270 สักตัวหนึ่งที่มีฟีเจอร์มีสเปคครบๆ งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 5-6,000 บาทเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจมากๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ MSI ค่ะ ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้เรารีวิวนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยค่ะ เทปหน้าเมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ